สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาทำแกงจืดกะหล่ำปลียัดไส้นะคะ พี่น้อง เผอิญไปตลาดค่ะ พี่น้อง ไปเห็นเบบี้นะคะ กะหล่ำปลีอ่อนๆหน่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วคิดอยากเอามาต้มยัดไส้ต้มจืดหวานๆนะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีอันนี้ค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีนะคะ เอาไว้ใส่ในน้ำซุปค่ะ อันนี้สามเกลอค่ะ ยกโขลกไว้หมักหมูค่ะ แล้วก็แครอท แล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูกันก่อนค่ะนะคะ ที่จริงหมูนี่พี่น้องนะคะ เราจะหมักแค่ใส่น้ำปลาใส่แป้งมันก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าที่นี่อะค่ะ อันนี้ผักชีแก่ๆ ที่นี่มันจะมีกลิ่นสาบนะคะ ของหมู ซึ่งเจ้านายเราบ่มักค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็เลยต้องโขลกสามเกลอใส่ลงไปด้วยค่ะนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ แป้งมันนี่จะทำให้หมูนุ่มนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ซ้ำก็หน่อยโพดพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องนะคะ ให้เติมน้ำลงนิดนึงด้วยค่ะ น้ำเปล่าเท่านี้ค่ะ พี่น้อง เพื่อให้หมูเฮาสินุ่มขึ้นกว่าเก่าค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาทำการทำกะหล่ำปลีค่ะ พี่น้อง เฮ็ดยัดไส้ค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ จะย่อหั่นให้เบิ่งนะคะ เอาเปลือกออกสักนิดนึง เพราะว่ามันบ่งามนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เจาะรูนะคะ ส่วนตัวผักบ่ต้องถิ่มค่ะ พี่น้องนะคะ พี่น้องสิว่า อ้าว ถ้าเฮ็ดจั่งซี้แล้วผักสิเอาไปไสนะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ เพราะว่าเราไปใส่ในแกงจืดก็ได้ค่ะนะคะ เราบ่ต้องเอาไปไสเลยค่ะ หรือเราจะหั่นใส่ไปกับหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ของเย้านี่จะเอาไปใส่ในน้ำแกงจืดนี่แหละค่ะ เป็นหยังคือตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาบ่เคยเฮ็ดเมนูนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เห็นนะคะ บ่ค่อยเจอกะหล่ำปลีหัวน้อยค่ะพี่น้องนะคะ เจอแต่หัวใหญ่ๆ มันก็สิค่อนข้างก็สิเปลืองไส้เปลืองหยังค่ะพี่น้อง ต้องยัดหมูหัวใหญ่ๆนะคะ เย้าก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดนะคะ นี่ค่ะ ออกมา อันนี้กินกับตำบักหุ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง กรอบๆแซ่บๆค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราพยายามนะคะ ล้วงออกจั่งซี้ค่ะ ล้วงออกมา เพื่อต้องการให้หมูเข้าไปหลายๆนะคะ เอาละ เดี๋ยวจะไปเอาช้อนกันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ทำไมต้องเอาช้อนแบบนี้พี่น้องสิวะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้ผักเฮาบ่ขาดนะคะ บ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ช้อนสังกะสีบ้านเฮาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอาออก ถ้าเฮาบ่ใส่ไปนำน้ำต้มน้ำแกง เฮาเอาไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้ค่ะ กำลังกรอบกำลังแซ่บนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างเอาไว้นะคะ สิใส่หมูหลายก็เลยสลวงไส้ออกหลายๆค่ะ วิธีการทำนี่คือสไตล์เยาเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆอาจสิเก่ง อาจจะเฮ็ดขวานเก่งค่ะ แต่ว่าแต่เยาบ่ถนัดนะคะ เยาก็สิใส่แบบวิธีนี้ล่ะค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตล้วงไส้กะหล่ำปลีไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะพามายัดหมูค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเยาควานไส้กะหล่ำปลีเสร็จแล้วนะคะ จะใส่หมูลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ประมาณนี้ อันนี้ก็หลายโพดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันสุกนะคะ หมูมันก็จะพองขึ้นค่ะ ชิว แมงวันนะคะ ส่วนกะหล่ำปลีที่ควานไส้ออกนะคะ ที่ตัดออกเมื่อกี้ไม่ทิ้งค่ะนะคะ เยาจะเอาไว้กินกรอบๆสดๆค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้ หรือกินกับส้มตำก็ได้นะคะ หรือเราจะต้มไปกับน้ำซุปก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่มักแต่ชอบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าต้มไปกับน้ำซุปนะคะพี่น้อง มันก็สิแหลกนะคะ จะทำให้น้ำซุปเราขุ่นนิดนึงนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ เอาละ ส่ำนี้ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เข้าไปทำการต้มกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เยาตั้งน้ำให้พอเดือดนะคะ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะพี่น้องนะคะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะปรุงรสเลยค่ะ เพราะว่าเฮาสิเคี่ยวกะหล่ำปลีไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ เพราะว่าเฮาใส่เป็นน้ำเปล่านะคะพี่น้อง เยาถึงกับขาดผงปรุงรสบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องมีค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นใส่ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ ทำสีนะคะ เพื่อให้น้ำแกงจืดเราไม่ขาวแงแกนะคะพี่น้องนะคะ ให้มีสีแน่นิดนึงค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หรี่ไฟอ่อนค่ะ ใส่กะหล่ำปลีลงไปเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ มันสิล้มหม้อเยาบ่ล่ะพี่น้อง มันเหลือหม้อหน่วยหน่อยสองใบแค่นี้นะคะ โอเคค่ะพี่น้องนะคะ เปิดไฟขึ้นค่ะ เอาไฟกลางๆค่ะ หลังจากเฮาหรี่ไฟอ่อนนะคะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่าหมูและกะหล่ำปลีจะนุ่มนะคะ นุ่มเละอร่อยนะคะพี่น้อง รสชาติให้ออกหวานน้ำซุปนะคะ หวานน้ำกะหล่ำปลีค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ เมนูนี้เยาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะคะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่งไปเจอนะคะ เบบี้กะหล่ำปลีนะคะพี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดนะคะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ ต้มเละๆแน่หน่อยนึงค่ะ เวลากินค่ะ ตักทั้งหมูทั้งกะหล่ำปลีเป็นผักนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกเต้าเราหลานเฮากินได้สบายเลยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ที่เอาออกค่ะพี่น้องนะคะ บ่ถิ่ม เดี๋ยวจะไปกินกับข้าวปุ้นนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ กรอบแซ่บนะคะ มันน้อยนะคะ เดี๋ยวไปเจองวดหน้าซื้อมาอีกอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้ซื้อมาลองเบิ่งซื่อๆค่ะนะคะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง จนกว่ากะหล่ำปลีเฮาสิเปื่อยนะคะ เดี๋ยวยาวสามารถให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง ตอนที่ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนรสชาติก็คือแกงจืดทั่วไปค่ะ พี่น้องนะคะ ให้มีรสนัวๆ รสแกงจืดนั่นแหละค่ะ พี่น้องนะคะ ให้ปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของนะคะ บ่มีหยังพิเศษค่ะ พี่น้อง หลังจากนี้นะคะ ไป ทีนี้ยาวเคี่ยวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนที่เคี่ยวสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงจืดกะหล่ำปลียัดไส้ บอกเลยว่าค่ะ พี่น้อง อร่อยมากๆค่ะ พี่น้อง น้ำซุปค่ะ พี่น้อง ยาวชิมเมื่อกี้นะคะ หวานโดยไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีนุ่มๆค่ะ พี่น้อง เหมาะแฮงค่ะ พี่น้องนะคะ เหมาะสำหรับทำให้เด็กหรือว่าทำให้คนชรานะคะ พี่น้องที่ฟันบ่ดีนะคะ กินได้เลยค่ะนะคะ ความหวานมันจะออกมาจากตัวกะหล่ำปลีเลยค่ะ พี่น้อง ยาวใส่แค่ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ พี่น้องนะคะ ให้น้ำซุปเฮากลมกล่อมนะคะ ปิดท้ายด้วยผักชีค่ะ พี่น้อง ใส่ลงไปพอให้มีกลิ่นนิดๆค่ะ แต่ว่าในน้ำซุปเฮานี่มันมีกลิ่นอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาใส่กระเทียม พริกไทย รากผักชีลงไป แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูนี้เอาอยู่ค่ะนะคะ ในตัวหมูนะคะ พี่น้อง ยาวแอบชิมนิดนึงค่ะ พี่น้อง แซ่บกำลังพอดีค่ะ ไม่จืดไม่เค็มเกินไปนะคะ ก็คือแบบกำลังนัวๆนะคะ พี่น้อง เอาง่ายๆนะคะ ผู้ใดมักกระเทียมเจียวโรยลงไปก็ได้นะคะ แต่อยู่นี่เพิ่นบ่กินค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง แกงจืดกะหล่ำปลียัดไส้ค่ะ